ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดธิดาสาเกตนครประจำปี 2567 ครับ
สวยจริงๆ
และในขณะนี้จะนำคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลรางวัลพิเศษรางวัลแรกครับคุณนานา นั่นคือรางวัลขวัญใจประชาชนครับ
สำหรับรางวัลพิเศษรางวัลแรกในค่ำคืนนี้ค่ะรางวัลขวัญใจประชาชนค่ะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญผู้มอบรางวัลค่ะขอเรียนเชิญคุณภัควรรณรัตน์มณีสร้อยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลค่ะ
เสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ รางวัลขวัญใจประชาชน การประกวดธิดาสาเกตนครประจำปี 2567 ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข ยินดีด้วยกับหมายเลข 15 นางสาวธนัญชนกคุ้มไพฑูรย์
ยินดีด้วยค่ะหมายเลข15นะคะ
สนับสนุนโดยโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย นี่คือรางวัลแรกครับ โดยจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งนะครับ รวมไปถึง ถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับ และเงินรางวัล 5,000 บาท ขวัญใจประชาชนขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 15 ธนัญชนกคุ้มไพฑูรย์สนับสนุนโดยโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย
ขออนุญาตบันทึกภาพนะคะ
กราบขอบพระคุณคุณภัควรรัตน์มณีสร้อยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ดครับรางวัลต่อไปคือรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนนะครับ
รางวัลขวัญใจสื่อมวลชนค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนค่ะ เรียนเชิญคุณ Suparb Nophakao ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลด้านบนเวทีค่ะ
ครับซึ่งคุณ Suparb Nophakao ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการฝั่งของสื่อมวลชน เรามาลุ้นกันครับว่าพี่ๆสื่อมวลชนจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเลือกใครให้ได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนในค่ำคืนนี้นะครับ
เชิญค่ะ
และรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนธิดาสาเกตนครประจำปี 2567 ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข
ยินดีด้วยกับหมายเลข 17 ครับ นางสาวสาวิตรีคณะศาสตร์สนับสนุนโดยโมโมเดนทัลคลินิกครับ นี่คือขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนครับ หมายเลข 17
ยินดีด้วยค่ะ
จะเป็นมุมมองของพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ซึ่งวันนี้ให้เกียรติร่วมตัดสินหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ จะได้รับรางวัลนะคะ สายสะพายประจำตำแหน่งค่ะ รางวัลเกียรติยศนะคะ เป็นโทรฟี่ถ้วยรางวัลค่ะ และเงินสด 5,000 บาทค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ และมอบป้ายเงินรางวัลต่อเลยนะครับ 5,000 บาทครับ จากนั้นมองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับกับหมายเลข 17 ครับ สาวิตรีคณะศาสตร์ครับ ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนครับ และกราบขอบพระคุณท่าน Suparb Nophakao ประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะ
และไปกันต่อที่ผลผู้ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายธิดาสาเกตนครประจำปี 2567 แบบไม่เรียงลำดับหมายเลขไม่เรียงลำดับคะแนนครับคุณนานา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ลุ้นช่วยกันนะคะ อยากให้หมายเลขไหนเข้ารอบ แต่ก็ต้องตรงกับผลที่อยู่ในมือของเราด้วยนะคะ
10 คนสุดท้ายธิดาสาเกตนครท่านแรก ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข ยินดีด้วยกับหมายเลข 14 จิราพรสาลาแดง
หมายเลขต่อไปค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับหมายเลข 2 ค่ะ นางสาวพฤกษาแขวงเมืองค่ะ
10 คนสุดท้ายท่านต่อไปครับขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 1ครับนางสาวพิไลลักษณ์สาธุจรัญ
หมายเลขต่อไปค่ะแสดงความยินดีด้วยกับหมายเลข 7ค่ะนางสาวนริศราบุตรเนตร
และยังคงอยู่ในบรรยากาศ10 คนสุดท้ายครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 11ครับนางสาวออนนิชามณีวันครับ
หมายเลขต่อไปที่ผ่านเข้ารอบค่ะขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 6ค่ะนางสาวพราวนภาจุลาค่ะ
ตอนนี้เราประกาศไปแล้วทั้งหมด6 คนครับคุณนานา
เกินครึ่งทางแล้วค่ะ
เกินครึ่งแล้วนะครับนางงามที่คุณเชียร์ผ่านเข้ารอบหรือยังครับ ถ้ายังเชียร์ต่อลุ้นต่อนะครับ10 คนสุดท้ายท่านต่อไปขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 12ครับจิตติมนพันศิลป์ครับ
หมายเลขต่อไปค่ะยินดีด้วยกับหมายเลข 9ค่ะนางสาวจิรนันท์สังฆกาโร
ในมือเราสองคนตอนนี้ มีที่ว่างอยู่แค่2รายชื่อเพื่อเข้ามาเป็น10 คนสุดท้าย และ1ใน2ที่นั้นครับท่านแรก ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 10 เอเวอลีนไทม์ครับ
และ
น้องกำลังเดินเข้ามานะครับเดี๋ยวรอสักครู่หมายเลข10ครับ
ที่นั่งสุดท้าย
สุดท้ายพี่นาเดี๋ยวพี่มนต์หันไปดู
ตั๋วใบสุดท้าย
โอ้โห คนสวยยังโอ้โห
ตื่นเต้นแทนนะ
สุดๆครับ
เป็นพิธีกรแต่ตอนนี้ เหมือนสั่นแทนอะ ตื่นเต้นแทนมากๆและนี่คือ หมายเลขที่ผ่านเข้ารอบ10คนสุดท้ายเป็นคนสุดท้ายค่ะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข 17 ค่ะ นางสาวสาวิตรีคณะศาสตร์ค่ะ
ที่ลุ้นกว่าคือสื่อมวลชน เพราะนี่คือขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนะครับสำหรับหมายเลข 17
ลุ้นอยู่
เกือบหักปากกาสื่อแล้วนะครับ
ค่ะ ไม่แน่ใจว่าหยิบโทรศัพท์มา record ทันหรือเปล่านะคะ ทันอยู่แล้วสื่อมวลชน
ครับ นี่คือ 10 คนสุดท้ายธิดาสาเกตนครประจำปี
ค่ะ
2567 ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้ง 10 หมายเลขที่ผ่านเข้ารอบด้วย
และเสียงปรบมือให้กับ 10 สาวงามด้านหลังของเราด้วยครับ ทุกคนสุดยอดมากๆนะครับขอบ